แต่ว่าพอทําแล้วเนี่ยบางทีก็ลืมแบ่งกับข้าวไปวัดและได้ตักกินก่อนถ้าเป็นแบบนั้นจะได้บุญหรือไม่เจ้าคะอีกอย่างหนึ่งก็เป็นคนภาคเหนือมีคําสอนที่ว่าต้องตักไว้ให้พระให้เจออาก่อนแล้วค่อยกินแต่ไม่ได้กินของเหลือแล้วไปถวายทานนะคะเพียงแต่ว่าตักในหม้อเท่านั้นไม่ได้กินอะไรอึก,กินในหม้อดังนั้นของนั้นเป็นของเหลือหรือไม่และมีอนิสงส์หรือไม่เจ้าคะแบบสอบถามเจ้าคะ่ะเอางี้นะ เรื่องราวพวกนี้ถือว่าเป็นคำสอนที่ดีเพราะจะได้ระลึกถึงพระสงฆ์ถือว่าเป็นสังคานุสสติแต่หากถามว่าได้อาน,นิสงส์งไหมมีนะและได้อาน,นิสงส์งแห่งการให้ทานที่เต็มด้วยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเจตนาในการให้ด้วยการตั้งไว้ในเจตนาที่ดีดังนั้นหากพวกเราแบ่งตักกินก่อนในหม้อของสิ่งนั้นไม่ถือว่าเป็นของเลยเออ,อลองถามใจคนชิมสิเขามีความต้องการชิมเพื่อปรุงอาหารให้มีรสชาติที่ดีว่าคนปรุงรสแบบไหนต่อ ออกไปให้รสชาติอร่อยและได้ไปแจกจ่ายหรือทำบุญกุศลต่อไปหรือถวายพระดังนั้นแม้จะเป็นการชิมหรือตักกอ็อินเองไม่ถือว่าเป็นของเหลืออย่าลืมว่าในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าท่านก็เคยมีคนจะใส่บาตรแต่มีค่าต่ออิดก้นหม้อแล้วได้ถามพระพุทธเจ้าว่าเป็นของเหลือไหมท่านก็บอกไม่ใช่ของเหลือดังนั้นพวกเราทําอาหารสออ้วนหนึ่งพวกเรามีใจแบ่งทําบุญถือว่าเป็นจิตที่เป็นกุศลคือได้ตั้งแต่เริ่มคิดแล้ว และพวกเราก็จะได้กินส่วนที่พวกเรากระทำหากตักมากินในส่วนของตนเองไม่ถือว่าเป็นของเหลืออย่าทำให้ใจเศร้าหมองเพราะคอลอิดว่าเป็นของเหลือพลังบุญกุศลก็จะลดทอนตามกำลังใจนะแต่หากจะนำไปทำบุญอยากเสริมว่าให้ตั้งจิตบอกกอลอเอาด้วยใจที่เบาสบายแล้วเอ่ยว่าอาหารที่ทำในครั้งนี้จะขอนำส่วนหนึ่งไปทำบุญจะถวายเพพระหรือใส่ย,ยอบาทแล้วแต่และให้ระลึกในใจว่า ใครมีส่วนร่วมในอาหารนี้จะเป็นเนื้อสัตว์หรืออะไรที่ร่วมมาปรุงใดออกอสละเลือดเนื้อในการมาเป็นส่วนหนึ่งในอาหารนี้ขอพวกท่านที่มีส่วนร่วมจงได้รับและขอพระยายมราชและพระนางธรณนนีอีเป็นพยายในกองบุญครั้งนี้หากพวกเขาไม่ทราบกองบุญนี้ขอท่านได้บอกกล่าวแก่พวกเขาเหล่านี้และถวายบุญแก่ท่านพระยายมราชและพระแม่นางธรณีด้วย อันนี้ถือว่าบุญนี้พวกเขาเหล่านั้นได้รับเช่นกับนั่นเป็นการให้ใจกันและได้ใจกันทั้งเราและผู้เสียสละร่างกายไม่ว่าเป็นสัตว์ที่ได้นํามาปรุงเป็นอาหารน้อยครับครับครับแล้วก็ปิด้ายรายการแถมอีกทิหนึงว่าของที่ไหว้เจ้าแล้วมีมากเหลือเกินถ้าลุ่งขึ้นจะนําไปถวายพระหรือใส่บัตรพระจะมีโทษมีบนมีอุสลหรือไม่จะพัะเนี่ย่อนโบสถ์จะไม่โบสถ์ โอถ้าไม่บูทได้น่ะจริงๆนะอร่อยอร่อยนก็ดีราบเห็นเขาว่าอะไรของเหลือเดนผีขอเหลือเดนเจ้าโอย <c oughs> เดนคนพระพุทธเจ้ายังไม่ถือเลยอนี่เป็นความจริงนะคร<ะ>ับเพราะมีเรื่องหรือครลบามีมีมีเดี๋ยวข้าโทูเท่าไหรว่วาน ก็ม,<ร>มีตอนหนึ่งพ,พระพุทธเจ้าเสด็จไปเมืองหนึ่งี๋ยวก็ไม่ไม่บอกเมืองนะจาเมืองไม่ได้ครับเอาเรื่อนโดยย่อมันสายเกินไปเกินเวลาอาหารพระแท้บทพระเจ้า,า,าเองก็ยังไม่ได้ฉันก็มีความคนหนึ่งแตเขาเป็นคนรวย<อ>มีอาหารมากก็มาบอกพระเจ้าบอกว่าพันเตพระกวาเอางี้ละกันบอกว่าอาหารที่บ้านมีต<ร>แต่ว่าจะถวายก็เกรงจะเป็นบาปเพราะมันเป็นเดน พระเจ้าถามว่าคําว่าเป็นเดนน่ะเธอกินในหม้อหรือเขาบอกเวลาเขากินเขาไม่ได้กินในหม้อเขาตักใส่ถ้วยบอกว่าถ้าใส่ท่านบอกว่าใส่ถ้วยยังไม่เป็นเดนนะถวายพระยังมีอานิสงส์สมบูรณ์แบบแต่ถ้าบ่าถึงแม้ว่าอาหารนั้นจะเป็นเดนเธอตักกินในหม้อเหลืออยู่เออพระสงฆ์มามีความหิวต้องการอาหารถวายก็มีอานิสงส์สมบูรณ์เหมือนกันก็ลงความว่าบุญยังเต็มที่อยู่เป็นเดนก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าเดนผีก็ดีไม่ดีพระถูกหวยอะทำไมทำไมข้าหลวงพอ่อผีกินเหลือนี่ยเหลือมันเน่าจากของข,องข,องข,ขาหารเขาด่าวสิก oh ็กินไล้หมดผีไม่ถูกดา oh ่าผีเลยให้หวยข <laughs> <laughs> อ,อ๋ตกลงว่าถวายเป็นอะไรทีอัออนนี้ผมเอาสมุนแบบนะครับแต่ขออย่างเดียวขออะไรข้าหลวงพ่อครับหนึ่งอย่าให้อาหารบูดส oh องของที่ไม่กินมันไม่อร่อยถวายพระใช่ใ